นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป วันนี้ก็ขออนุโมทนา อุบาสกอุบาสิกาและหมู่สาวกที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะ ครั้งที่แล้วจบไว้ที่ 49 วันนี้ก็จะมาต่อที่ 50 นะคนเดียว 50 หมวดที่ 50 ผลของการมีศีล บาลีสยามรัฐ เล่มที่ 24 ข้อที่ หน้าที่ 311 ข้อที่ 193 ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางสัตตา มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วย ทางกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยทางวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยทาง ทางใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรง มีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติ อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาสองอย่าง แก่เขาคือ เราสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ในกรณีนี้นะ บุคคลผู้ ไม่กระทำอทินนาทาน ไม่กระทำกาเมสุมิจฉาจารขอโทษขออภัยคุณโยม ก็ได้ตรัสไว้ ด้วยข้อความอย่างเดียวกัน กับในกรณีนี้ ผู้กระทำปาณาติบาตผู้ไม่กระทำปาณาติบาต ดังกล่าวมาข้างต้น ทุกประการ คือ พระองค์อธิบายว่าถ้าเราศีลดีก็คือสิ่งที่ อกุศลกรรมบท10เราก็จะครบ ทางกาย ก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีนะพระองค์ก็บอกว่า ถ้าเราเป็นคนตรง วจีกรรมตรง กายกรรมตรงมโนกรรมตรง คติของเราก็ มีแต่ความสุขความเจริญในภพหน้า ถ้าไม่ถึงนิพพานก็เกิดในตระกูลที่สูง ต่อไปก็จะเป็นหมวดที่51ผลของการ ไม่มีศีล ภาษาบาลี สยามรัฐ เล่มที่ 23 หน้าที่ 251 ข้อที่ 130 ภิกษุทั้งหลาย ปาณาติบาต ที่เสพทั่วถึงแล้ว เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อนรก ก็อย่างที่อธิบาย ข้อที่50นะคุณโยม พระองค์ก็มาอธิบายผู้ไม่มีศีลอันนี้มีศีลนะคุณโยม เป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งปาณาติบาตของผู้เป็นมนุษย์ ที่เบากว่าวิบากของ ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบาก ที่เป็นไปเพื่ออายุสั้น ปาณาติบาต ภิกษุทั้งหลาย อทินนาทาน ที่เสพทั่วถึง แล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งอทินนาทาน ของผู้เป็นมนุษย์ ที่ เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมโภคทรัพย์ ภิกษุทั้งหลาย กาเมสุมิจฉาจาร ที่เสพทั่วถึงแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจารของ ผู้เป็นมนุษย์ ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรู ภิกษุทั้งหลายมุสวาท ที่เสพทั่วถึงแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งมุสวาทของผู้เป็นมนุษย์ ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการถูกกล่าวตู ด้วยคำไม่จริง ภิกษุทั้งหลายปิสุนาวาท ที่เสพทั่วแล้ว ปิสุนาวาทก็คือคำพูดยุยงให้แตกกัน ที่เสพทั่วถึงแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งปิสุนาวาทของผู้ที่เป็นมนุษย์ ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการแตกจากมิตร ภิกษุทั้งหลาย ผรุสวาท คำหยาบ ที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งผรุสวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลายสัมผัสปราวาส คือคำเพ้อเจ้อ ที่เสพทั่วถึงแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่ง สัมผัสปราปาวาส ของผู้เป็นมนุษย์ ที่เบา กว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ ภิกษุทั้งหลาย การดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยที่เสพทั่วถึงแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งการ ดื่มน้ำเมาของผู้เป็นมนุษย์ ที่ เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเป็นบ้า กินมากๆก็ สติฟั่นเฟือนนะคุณโยม หมวดที่52ทำดี ได้ดี บาลีสยามรัฐ เล่ม14หน้าที่377ข้อที่583 มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตแล้ว เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญา วางสัตตา ได้มีความละอาย ถึงความเอ็นดู อนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์ และภูตะอยู่ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาได้พร่ำพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากเขาตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ ที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนที่มีอายุยืน มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ ด้วยฝ่ามือ หรือด้วยก้อนหิน ก้อนดิน หรือท่อนไม้ หรือสัตตา เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาได้พร่ำพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากเขาตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดในภายหลัง จะเป็นคนมีโรคน้อย มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม ย่อมเป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย เครื่อง ตามประทีปแก่สมณะ หรือพราหมณ์ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้น อันเขาได้พร่ำพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากเขาตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆ ในภายหลังจะเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม เป็นคนไม่มักโกรธ ไม่มากด้วยความคับแค้นเคือง ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาท ไม่มาดร้าย ไม่ทำความโกรธ ความร้ายและความ ขึงเครียด ให้ปรากฏ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้น อันเขาได้พร่ำพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากเขาตายไปไม่เข้าถึง สุคติโลกสวรรค์ มาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนน่าเลื่อมใส มานพบุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม เป็นผู้มีใจไม่ริษยา ย่อมไม่ริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่น เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาได้ พร่ำพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากเขาตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง <coughs> จะเป็นคนมีศักดามาก มานพบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม เป็นผู้ เป็นคน ไม่กระด้างกระเดือง ไม่เย่อหยิ่ง ย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกลับ คนที่ควรลุกลับ ให้อาสนะแก่บุคคลที่ควรแก่อาสนะ <coughs> ให้ทางแก่คนที่สมควร แก่ทาง สักการะคนที่ควรสักการะ เคารพ คนที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้น อันเขาได้พร่ำพร้อมสมาทาน ไว้อย่างนี้หากเขาตายไป ไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ที่ใดๆก็ <coughs> ในภายหลังจะเป็นคนที่เกิดในตระกูลสูง มานพ บางคน <coughs> บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้เข้าไปหาสมณะ หรือพราหมณ์แล้วสอบถาม ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่ <coughs> เกื้อกูล เพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาได้พร่ำพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากเขาตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีปัญญามาก หมวดที่ 53 ธรรมดาของโลก ธรรมดาของโลกนี้โลกธรรม8เลยนะ บาลีสยามรัฐ เล่มที่ 23 หน้าที่ 159 ข้อที่ 96 ลืมบอก ฉบับหลวงภาษาไทย ก็เล่มที่ 23 ข้อที่ 96 นะคุณโยม อันนี้คือโลกธรรม8คือธรรมดาของโลกนะคุณโยม มีลาภเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ นินทา ก็มีสรรเสริญ สุข ก็ย่อมมีทุกข์ แปดอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงในหมู่มนุษย์ ไม่ยั่งยืนมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ผู้มีปัญญามีสติ รู้ความข้อนี้แล้ว ย่อมเพ่งอยู่ในความแปรปรวนเป็นธรรมดาของธรรม ของโรค โรคธรรม นั้นก็คือโรคธรรมแปดคุณโยม เรามีลาภ เราก็ย่อมมีการเสื่อมของลาภ มียศ ก็มีเสื่อมยศนะคุณโยม สูงสุดแค่ไหนก็เท่านั้นนะคุณโยม นินทาก็สรรเสริญ สุขและทุกข์คู่กันหมดนะคุณโยมเขาเรียกโลกธรรมแปด คงตัดไว้ เป็นอากาลิโกนะความจริงถูกต้อง ไม่จำกัดกาล วันนี้ก็ ขอจบไว้ที่ หมวด53ครั้งหน้าก็จะมาต่อที่54กรรมที่ ทำให้ได้ผล กรรมที่ทำให้ได้รับผล เป็นความไม่ตกต่ำ วันนี้ก็ ขออนุโมทนากับอุบาสกอุบาสิกา และหมู่สาวก ผู้ใฝ่ในธรรม ได้เข้ามาฟังสัพชยะพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆตามอินทรีย์ของแต่ละท่านและสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ